สวัสดีค่ะแฟมจากร้านอ้อมบิ๊กไบค์นะคะ วันนี้ค่ะมาส่งมอบ CBR 650F ค่ะอยู่กับลูกค้านะคะคันนี้รถปี 2018 ไมล์แท้ 14,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะคันนี้ขายอยู่ที่ 28,000 บาท แล้วก็อยู่กับลูกค้านะคะ วันนี้ลูกค้าเป็นอีกหนึ่งลูกค้าที่เข้ามาแล้วเป็นอาชีพรับเหมาค่ะ ลูกค้ามาดูแค่ R3 วันนี้ได้ 650F ไป เรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันหน่อยว่าจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากไหมแล้วก็ใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ของคุณพี่ชื่อว่าอะไรนะคะ
วิษณุแรงพิมายครับ
มาร้านเนี่ยมาดู R3 ทำไมได้ 650F ไปคะพี่
มัน ถูกใจพี่
อันถูกใจนะคะ เซลล์บริการเป็นยังไงบ้างคะพี่
ดีๆครับพี่
ใช้อาชีพรับเหมาในการจัดไฟแนนซ์นะคะ
ครับ
ใช้เอกสารอะไรบ้างคะในการจัดไฟแนนซ์
ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากครับพี่ก็มีแต่เอกสารแล้วก็
บัตรประชาชน
ใช่
ผลอนุมัติไวไหมคะพี่
ไว้ครับพี่1 วันเลย
วันนี้ใช้เงินออกรถกี่บาทคะ
วันนี้ไม่ได้ใช้รถครับ
อยากบอกต่อคนที่กำลังดูคลิปของพี่วันนี้ว่าอะไรบ้างคะ
ว่ามาดูรถที่ร้านนี้ก็ได้ครับสวย
แม่ค้าใช่ไหมคะ
ครับ
<laughs> ยังไงนะคะ ฝากไว้นิดนึงเนาะใครที่กำลังอยากจะได้รถนะคะ ในช่วงหนาวนี้เนาะแล้วก็ไปเที่ยวตรุษจีนนี้นะคะ เชิญมาดูได้ที่ร้านอ้อมบิ๊กไบค์ค่ะ จัดได้ทุกอาชีพนะคะ รับเหมาอย่างพี่เขาก็จัดได้พ่อค้าแม่ขายก็จัดได้ ไม่ใช่สำหรับพนักงานบริษัทและข้าราชการทั่วไปนะคะ วันนี้แฟนเป็นตัวแทนร้านอ้อมบิ๊กไบค์นะคะกราบขอบคุณมากๆที่เลือกไว้วางใจร้านอ้อมบิ๊กไบค์ค่ะ
ครับ